ฝ่ายฝรั่งช่างประดับได้รับสั่ง มาแต่งตั้งเตียงทองมั่นสองไข เป็นรถรันชั้นบนล้วนกลไกร มีควงไขของละคังก็ดังเองริมกระถางวางธูปรูปฝรั่ง ถึงนาทีตีละครังเสียงอ่างเงงและเลื่อยรับขับขานประสานเพลง ผู้ใดฟังวังเวงในวิญญา ดอกไม้ลอยซอยสนสู่คนทรส มะริสดหอมระรื่นชื่นนาสา แถวถนนหนทางข้างคงคา ให้ปูผ้าขาวรองไว้สองชั้น ฝ่ายพ่อครัวหัวป่าหาแก้มเรา จะเลี้ยงเหล่าพวกยักษ์ มักกะสัน สังหารแพะแกะควายลงหลายพัน เอาแม่ขันลองเชือดเลือดเอาไว้ บ้างและเถือเนื้อสด รสน้ำส้ม ไม่แกงต้มตับดิบ พอหยิบได้ปรุงผักชียี่ลาโรยพริกไทยทำเตรียมไว้พร้อมเสร็จ สำเร็จการฝ่ายชมยงองค์ระเวงวันราสมร พอแดดอ่อนอาบองค์ทรงสนานถล่มละอองทองปนสู่คนทานพนักงานขัดสีชวีวัน ทรงผู้สาข้าเมืองเรืองระยับ สอดสรับจะร้ององค์ทรงกระสัน ใส่สร้อยนวมสวมปะสารสังวานวัน แก้วกูดันแวววามอารามองค์ แล้วกรวดก้าวเมาวรีศรีสวัสดิ์ พระจงผัดพระนราชวาดขนง ปากปิ่นทองช่องผม พอสมทรง ดังอนงนางฟ้าสุราไร ใส่สนอบกอบหน้า ละยาย้อย รวนเพชรพลอยแพรวพรายดอกไม้ไว้ แล้วเลือกสาวสันทัด ที่หาดไว้ สำหรับใช้ปรนนิบัติกษัตริย์ตา แม้นชายใดได้ยนวิมลโฉม วังปะโลมลงเร่เสน่หา กับนาลีที่ได้หัดเพลงสัตรา คอยรักษาองค์นางข้างละพัน แล้วทรงตาราหู ยูรยาตดูผุดผาดดังสุรางนางสวรรค์ สี่พี่เลี้ยงเคียงคอจรรัน นางกำนันพังพร้อมล้อมจรดล ออกตึกใหม่ใหญ่กว้างสำอางโฉมเสียงประโคมของกองก้องกาหน ทั้งธงทิวปิวเปลืองไปเบื้องบน ตามถนนใหญ่ยาวผ้าขาวปู ชาวลังกาพากันดูพวกฟันเสียม เห็นหานเหี้ยมน่ากลัวทั้งหัวหู แต่ล้วนมีฝีมือถือธนูชวนกันดูเดินตามออกหลามมา เข้าในวังยังหยุด กระบวนแห่ ให้ตามแต่ตัวนายทั้งซ้ายขวา เข้าตึกทองห้องประทับระยับตาขุนเสนาเชิญให้นั่งบัลลังก์รัฐ ฝ่ายสุรางนางสำหรับคอยรับแขก ล้วนลุนแลกรู้กล ปลนิบาต มานอบน้อมมอบการอยู่งานพัด บางก็ยัดจุดกล้องประคองคอยบางหมอบเมียงเคียงบันรังเขาตั้งเครื่องแลชำเลืองล่อใจ ให้ใช้ซอย พอเนตรศพหลบเลี่ยงเมียงชะม้อยดูแช่มช้อยเชิงชวนให้ยวนใจ เจ้าระมานร้านจิต พิษเพ่ง ล้วนปลังเปล่งปลื้มจิต ด้วยพิสมัย กิริยานาถนอมละม่อมละไม พระยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยชะม้อยเกิน มาเห็นนางข้างซ้ายชะไม้หมอบ ยิ่งชื่นชอบเชิงนางและข้างเขินดูเพลาพริมยิ้มแย้มแจ่มเจริญ พระหลงเพลินพลอยยิ้มอยู่พริมพรายฝ่ายโชมยงองค์ระเวงวลาสมรเปิดบัญชรฉากเขียนวิเชียรชายเห็นองค์เท้าเจ้าละมานเหมือนมารร้ายทั้งรูปกายใหญ่หลวงดูพวงพี จมูกแหลมแก้มแฟบซีกฟันเสียมดูหน้าเหี้ยมหาญนัก เหมือนยักษ์สี แต่กิริยาดูประวัติ ด้วยสตรีเห็นนารีสาวแซ่ แลตะลึง ดำริพรางนางกษัตริย์ตัดปราศัย ขอพระไทยเชษฐา รีบมาถึง น้อมคมฝังดังคิด จิตข้าหนึ่งจะได้พึ่งผู้มีเหมือนพี่ยา แล้วปาใสไต่ถามไปตามเรื่อง ถึงบ้านเมืองเผ่าพง พระวงศา ทั้งแถวทางกลางทะเล มาเพตา มักคาขัดข้องเป็นอย่างไร ฝ่ายองค์เท้าเจ้าละมานให้รานจิต เฝ้าเพ่งพิศฝูงอนงให้ลงไร เสียงตะหนักทักทายก็อายใจ ชำเลืองไปดูนางตามวางโครมเห็นโฉมยงองค์ละเวงวลาราชสถิตอาจอำไพ วิไรโฉมดังดวงเดือนเคลื่อนคอยลอยพโยมงามปะโลมลืมองค์หลงตารึงเหมือนรูปร่างช่างเขียนไม่เพี้ยนผิด ทศทิศธานีไม่มีถึง ลำพระกรอ่อนละม่อมเหมือนกล่อมกลึง นิ้วดังหนึ่งรำเทียนเจียนประจง พระโอษฐ์นางอย่างสี ลิ้นจีจิ้ม ดูไม่อิ่มอกใจให้ไหลลงเพลินอารมณ์ชมรูปจนงูบลง กลัวรู้องค์อายใจ อะไรลานจึงตอบว่าธานีไม่มีทุกข์ เกษมสุขสืบวงดำรงสถานพอทราบข่าวสาวน้อยพลอยรำคาญจะมาผ่านภัยรีซึ่งบีทา ให้โฉมยงทรงยศ ในทศพิธ ปัจจามิตรมาบังคมก้มเกศา แม้ขัดเครื่องเมืองไหน ที่ไม่มา จะอาสาสงครามปราบปรามไป ประเดี๋ยวนี้ที่ว่าเป็นข้าศึก เมืองผลึกนั้นอยู่หนตำบลไหน จะไปตัดศีรษะพระอภัยมาให้ได้ตามประสงค์จำนงนาง นางละเวงวันราสุดาสดับ ทำยิ้มรับรักใคร มิได้มังพระลาเรื่อยเหนื่อยมาตามท่าทาง พักเสียบ้างพอให้ไพร่ได้สำราญ แล้วเล่าเรื่องเมืองผลึกเป็นศึกใหญ่ พระอภัยผ่านสมบัติพัสถานแม่ทรงเดชเทศถาปีชาชาญช่วยโปรดปานปราบได้ดังใจปองจะมอบตาลาหูคู่กษัตริย์ แสนสมบัติให้พระคลังทั้งสิบสองพระปิ่นเกล้าชาวเมืองให้เรืองรองขอให้น้องพึ่งบุญได้อุ่นใจ ดำรัสพางนางสั่งให้ตั้งเรียงล้วนโตเตียงแต่งงามตามวิสัย เครื่องผ้ายำน้ำส้มพรมพริกไทยสุกรแพะแกะไก่ล้วนใส่จานใบผักชียี่ลาโรยหน้าพร้อมพระแสงซ่อมมีดพับสำหรับฟานสุราเข้มเต็มพระเต้า ก้าวทนานพนักงานตั้งเตียงวิเรียงลายฝ่ายสุรางนางบำเรอเสนอหน้า ลินสุราชะม้อยคอยถวายสาวสำหรับขับเคียงเมียงชะไม้ประสานสายซอดังเสียงวังเวงแล้วขับขานประสานเสียงสำเนียงเรื่อยช่างช่ำเฉยชอเราะล้วนเหมาะเมง บางไขกลดนตรีให้ตีเองได้ฟังเพลงเพลิดเพลินเจริญใจ อันองค์เท้าเจ้าละหมานเหมือนบ้านนอกเขาลวงหลอกลุ่มลง ไม่สงสัย เสวยเหล้าเมาไม้สบายใจ กินแก่ไก่มาราสารพัน เอาปลายมีดกรีดเชือดเลือดสดสด อร่อยรสน้ำส้มด้วยคมสัน เนื้อพังผืดติดไตกินไส้ตัน ยิ่งกลืนมันเมาไม้ทำชายตา ดูรูปทรงองค์ละเวงยิ่งเปล่งปลั่งทำนองนั่งน่ารักนั้นหนักหนา พอโฉมฉายชายช้อยชะม้อยมา ได้ปะตาตะละสอนสะท้อนสวง ยิ่งแสนรักสุดรักให้หนักอก เหมือนหนึ่งยกเมรุไกรสะไรรวงโอ้อกใครในแผ่นดินสิ้นทั้งปวง ไม่เหมือนสวงเจ้าละมานที่ลานรัก จนเคิมว่าถ้าได้เหมือนใจแล้ว จะอุ้มแก้วกอดประทับ ไว้กับตัก พางคิดอ่านการศึกพูดฮึกฮัก จะหารหักหำหันให้บรรลัย ทั้งข้าเฝ้าเจ้าละมานพลอยหานศึก เมืองผลึกจะมาคือมือที่ไหน ทั้งข้าเจ้าเมามัวไม่กลัวใคร จะชิงชัยช่วยบำรุงกรุงลงกา เหล่าพหลพลคันพวกฟันเสียม นั่งพรมเจียมดื่มเหล้าเมาหนักหนา เลิงสำรวนสวนเส เสียงเฮฮา กินวัวพลาควายยำคำโตโต บางกัดกินลิ้นอูฐแล้วพูดว่า ยังสดซ้ำเหล้าเข้มอีกเต็มโถ ที่หยาบคายร้ายกาจชาเชโก ก็พูดโอ้อวดตัวไม่กลัวเกรงบ้างกินแก้มแถมเหล้า จนเมาหนัก ตีฝีปากโป้งโยงทำโชงเชงลางพวกพ้องลองรำบางทำเพลงออกคืนเก่งแต่เสียงทั้งเวียงวังบางเกี้ยวสาวชาวลังกาที่มาเลี้ยง เขายืนเคียงคอจูบแล้วลูบหลัง บางยื้อยุดฉุดข้าทำหน้าชัง นางฝรั่งร้องอึงข้าหนึ่งไป จนพบคำสำเร็จเป็นเศษสับ ให้กองทัพอยู่พับพาที่อาศัย ที่ข้าเจ้าเมาซานสำราญใจ ต่างหลับไหลลืมกายดังวายปราณ จนยามสองของละคังปะดังเสียงแซ่สำเนียงนายหมวดตรวจทหารพวกฝรั่งนั่งล้อมป้อมปาการตีของขานยามเรียกกันเพรียกไป ฝ่ายองค์เท้าเจ้าละมานชาญชกาจ เมื่อไสยญาติอยู่พับพาที่อาศัย เสน่หาอาวรณ์ร้อนฤทัยฝันว่าได้เชยชิด พระธิดาจนฟื้นกายคลายเมายังเขาหมอนไม้ว่านอนแนบชิด กนิษฐา ถนอมอุ้มจุมพิษ ผิดพงาพะลืมตาตกใจ กะไรเลยแลคเมนเห็นมอนยิ่งค่อนแค้นมาทำแทนเทียมนางกว้างคะเนยยังลืมองค์หลงแล จะแง่เงยนี่สามเชยแม่ไปแฝงเสียแห่งใด พอเห็นเหล่าชาวที่นั่งวีพัด จิตประวัติว่าอนงด้วยลงไหล ลงจากเคียงเคียงประโลมโฉมวิไล ใครใช้ให้ศรีสวัสดิ์มาพัดวีวางเสียเจ้าเข้าไปนอนเสียก่อนเถิด งามประเสริฐสาวน้อยอย่าถอยหนี พางจุงพิษชิดชวนเฝ้ายวนยี ตาชาวที่ลุกทะลึงเสียงตึงตัง พระช่วยฉุดหยุดพัก ตวัดกอดเสียงฟอดฟอดเฝ้าจะจูบแล้วลูบลัง จะขัดขวางอย่างไร ก็ไม่ฟังมันร้องดังดินอึงคะนึงไป พอรู้สึกนึกอายละคายเขินชะไม้เมินมัวมองไม่ผ่องใส ขึ้นสู่แท่นแสนละทดสลดใจ เหลืออะไรลำลึกนึกถึงนางมาผ่านพบศพสมอารมณ์รัก แต่สูงศักดิ์สารพัดจะขัดขวาง เหลือความคิดมิดเม่นไม่เห็นทางจนลุ่งลางร้อนลนกระวนกระวายจำจะรีบลบพุ่งกรุงผลึก ให้เสร็จศึกสมคิด ที่จิตหมายจึงออกนั่งสั่งมหาเสนานายตะวันบ่ายลมตกจะยกทัพ ไปลบพุ่งกรุงผลึกเป็นศึกใหญ่ ไม่ชนะพระอภัยก็ไม่กลับ อำมาตย์หมอบนอบนบเคารพรับ มากำชับกำชาตัวตรากันให้ตักน้ำลำเลียงเสบียงเบิกเสียงเอิกกะเลิกเตรียมพหล พลคัน ลงประจำลำที่นั่งทั้งดังกัน ลำละพันเพตาทั้งห้าร้อย บ้างเปลี่ยนเสาเผาใบ ใส่หางเสือแต่ล้วนเรือรบใหญ่เคยใช้ซอยปักธงดำกำปั่นเป็นหลั่นลอยต่างเตรียมคอยพร้อมพังริมฝั่งชน ฝ่ายองค์เท้าเจ้าละมานยิ่งหานฮึก จะทำศึกอวดผู้หญิงเมืองสิงหน จึงโสรสสงคงคาทาสู่คน ทรงเครื่องต้นแต่งประดับสำหรับกาย ประนับเผาเนาหน่วงมีห่วงรัด คาดเข็มขัดเครื่องมั่นกะสันสายใส่เกาะเพชรเกล็ดกลับสรับพรายดูกลุยกลายกรีดพระพัก จัดประจงใส่หมวกทองลองนวมสวมพระเศียร ยอดวิเชียรชายร่อนเหมือนงอนหง ใส่เกือกสวมนวมนุ่ม หุ้มผ้าชง คันเสร็จทรงธนูคู่พระกร ออกจากห้องร้องเรียกโยธาหารมากราบการเตรียมแห่แซ่สรน ชวนขุนนางย่างย้ายกีดกายกร บททาจรพระพาเข้ามาวังฝ่ายชมยงองค์ระเวงวลาราชออกอำมาตย์มอบน้อมอยู่พร้อมพลัง ให้เชิญเท้าเจ้าละมานขึ้นบัลลังก์มีนางนั่งพัดวีให้ปีดาได้ปลาใสไพเราะสนอถ้อย นางเศร้าส้อยแสนสังเวชพระเชษฐา เคยสำราญผ่านสมบัติอยู่อาตตาเสด็จมาบรรทมตมฤทัยเป็นสตรีมิได้ไปให้ใช้ซอยอย่านึกน้อยใจน้องจะผ่องใส ประพาสพางนางประทานพวงมาลัยให้สาวใช้ถวายชาไม้เมินเจ้าละมันวานเสียงสำเนียงสนอ ช่างไพเราะลำพันสรรเสริญรับบุภามาลัยใจเจริญพระชมเพลินพางตอบว่าขอบใจ จะอาสากว่าจะเสร็จ สำเร็จศึก แม่อย่านึกเคลือบแคลงแนงชะไหน เย็นวันนี้พี่จะยกโยธาไป ช่วยชิงชัยเมืองผลึกเหมือนตรึกตา ไม่เหนื่อยเหน็ดเข็ดข้ามแก่ความยากหวังจะฝากชีวิตคณิธา สนองพางนางชะไม้ทำชายตาพอศพหน้านางยิ้มยิ่งอิ่มใจ